ไปดีๆนะ <coughs> ไหนนะ ไหนนะ
กดกดกด
อ่ะโอเคกอดเขาหน่อย
กด
อ่ะโอเคจะไปยังไง เดี๋ยวยายอันนี้ก่อนนะ ยายสตาร์ทก่อนนะคะ น้องเพชรนั่งอยู่เฉยก่อนนะลูกนะโอเคไหมลูก
โอเค
โอเค อ่ะอันนี้พี่พลอยยืนตรงนี้ก่อนพี่พลอยก็เริ่มสตาร์ทแล้วนะ ระวังนะ สลับขานะ ไปแล้วนะพี่พลอย พี่พลอยไปแล้วนะ ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมาจับพี่พลอยจับพี่พลอยจับนะโอเค โอเคออกกำลังกายจับบ่ากันลูกจับบ่ากันโอเคโอเคจับยายก็ได้ อ้าว <coughs> ออกกำลังกายนะคะ ไปเบาๆค่ะ ไปเบาๆให้เด็ก เล่นด้วยนะคะ ฝึกกันออกกำลังกายนะคะ หนูจับตรงนี้ถึงไหม ข้างนี้ถึงไหมลูกข้างนี้ถึงไหม โอเค <laughs> ยังไง ถึงอยู่ ออกกำลังกายกันค่ะ ฝึกวันเดียวนะคะนี่วันที่2เมื่อคืนนี้ยายก็มาวิ่งคนเดียว อันนี้ให้เด็กมันวิ่งด้วย เด็กตื่นแต่เช้าค่ะ ฝึกต้นขา กำลังแขน ได้ทั้งปอดได้ทั้งหัวใจนะคะ การวิ่งออกกำลังกายเหยาะๆตอนเช้านะคะ เอาแค่นี้ไม่ต้องเร็ว ขณะนี้ได้1 นาทีแล้วค่ะ1 นาทีแล้วค่ะ1 นาทีแล้วค่ะตอนนี้ รองเท้าวิ่งหนูยังไม่มีเลย รองเท้าวิ่งออกกำลังกายหนูกับยายยังไม่มีเลยเราต้องใส่ถุงเท้าก่อนนะคะตอนนี้ อะไรคะพอแล้วเหรอลูก พอแล้วนะเดี๋ยวยายเอาลง อะจึ๊บอ้าวปึ๊บ เดี๋ยวพี่พลอยลงก่อนฮึบโอเคได้2 นาทีนะคะ หนูไปเล่นก่อนเลยเดี๋ยวยายจะออก ยายให้เปิดแล้วลูก เปิดบอก มายายเปิดประตูให้ เดี๋ยวเปิดให้ก่อน อย่าไปใส่ลูกอย่าไปใส่ ไปเล่นของเล่นก็ได้ไป จะออกอีกเหรอ เลยอ่ะ โอเค อ่ะ ต่อเลยค่ะ นี่ไม่เอาไม่เอาค่ะไม่เล่นค่ะไม่ต้องเอาน้องมาเล่นน้องไม่วิ่งน้องไม่วิ่ง น้องไม่วิ่งนะคะ แต่ตอนนี้น้องเพชรทำคนเดียวนะคะ
นาย
ให้ยายขึ้นด้วยไหม ให้ยายขึ้นได้ไหมคะ ให้ยายขึ้นด้วยไหมคะ
เอาพ่อไป
ให้ยายวิ่งด้วยนะ อาจือ อันนี้3 นาทีแล้วนะ ถ้าพอแล้วก็บอกยายเด้อ ถ้าพอแล้วก็บอกยายว่า พอแล้วค่ะหยุดหยุดหยุด พอแล้วหยุดหยุดหยุด พอแล้วหยุดหยุดหยุด โอ้ยน้องเพชรเก่ง เอาอีกไหมเร่ง speed อีกไหม
โนบิ
no ปิด no ปิด no ปิด
โนบิ
อะไร no ปิดยายไม่รู้เลย พี่พลอยอย่าเอาเข้าไปยัดนะ พี่พลอยไม่เอานะคะ พี่พลอยไม่เอานะคะ ใส่ขาเลย น้องอย่าเอาน้องเข้าไปยัดไม่เอาไม่เอา ไม่เอาค่ะ พี่พลอยมาเล่นตรงนี้อ่ะ มาเล่นตรงนี้